สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะคะ วันนี้เหมียวจะเล่นเกม TheTwentyHouse นะคะ จากค่าย Pragmatic Play นะคะ ก็คือกลับมาแล้วนะคะ ค่ายนี้สำหรับใครที่อยากเล่นเนาะก็มาลองกันได้ วันนี้เหมียวเอามา 2,000 นะคะ ตีไป 2,001 ก็ได้เนาะมันแบบเกือบๆจะอยู่แล้วนะคะ เล่น 30 นะคะไป คือส่วนตัวเหมียวยังไม่เคยเล่นค่ายนี้เนาะอะไรอะ ปิดเกมแล้วเริ่มใหม่ไปต่อก่อนสิคะ ยังไม่ได้เลยนะตั้งแต่หมุนมาได้แล้ว <laughs> พูดปุ๊บมันก็มา คือพอเราแบบฟาสอะจังหวะได้อะคือเหมือนมันก็ไม่หยุดให้เราอะ คือเหมียวจะบ้านนอกนิดนึงนะคะ ไม่เคยเล่นเกมค่ายนี้เนาะ ก็ลองดูสำหรับใครที่เป็นแฟนเกมค่ายนี้ก็มันกลับมาแล้วนะคะ มันกลับมาแล้ว เข้ามาร่วมสนุกกันได้เนาะโอ้โหลงรัวๆเลยนะคะ คือจังหวะได้มันก็ไม่หยุดให้เราเราก็เลยแบบ เอ้ย ก็เดโบนัสไปเลยสิคะ free spin ที่ได้รับ 11 ครั้งนะคะ อ๋อได้ตำไข่ เหมือนเลข11เหมือนให้เรากดหยุดอะ โอเค ขอให้ free spin ดีต่อใจด้วยนะคะ ไหนๆก็เข้ามาได้แล้วเนาะ หลังจากแบบ ไม่ได้รัวๆนะคะ ถึง500ไหม เกินไปต่อ600เลย700ไปเลย <laughs> ค่อยๆขยับตามมันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้คูณ6นะคะ ได้เท่าไหร่นี้ Sensational ไปถึงหลักพันเลยลูก ไปต่อ ไปต่อเรื่อยๆ อย่าหยุดยั้ง 1,800 เราได้คืนมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราบวกแล้วนะ ยังเหลือกี่ครั้งเนี่ย อยู่ไหนขอมองหาก่อนนะคะ หาไม่เจอ 3,000 แล้วนะตอนนี้ เท่าไหร่แม่ หลักพันหนึ่งไหม 1,200นะคะ ได้อยู่ได้อยู่ ยังเหลืออีกหนึ่งครั้งใช่ไหม ไปต่ออย่าหยุดยั้ง 3,000 7,000แล้วเว้ย เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ได้อยู่นะ โอ้ถ้าตอนแรกเราไม่ลดลงไปเยอะนะ เราหายไป 1,500เลยนะ ที่เอาเข้ามา 9,400โหได้อยู่เลยนะ อ่ะพอนะคะ มันลั่นไปก็ อีกสักหน่อยแล้วกัน จะถึงหมื่นอยู่แล้ว เผื่อถึงนะคะ ไม่รู้จะถึงไหมนะ ลองดู อีกครั้งแล้วกัน อ่ะ ไปไม่ถึงนะคะ เราก็จะไม่เสี่ยงเนาะ ตอนนี้มันก็ได้สวยๆอยู่แล้วนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ